ไปลุง ลุงมาเลยผมจะพูดอะไรให้ฟัง
อะไรอะไร
เปิดรถครับเปิดรถเอาเราบ้านก่อนนะ
ว่า
รอครับรอ อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน ขอคุยด้วยหน่อยเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
อะไรวะ ไปไหนเนี่ย
ไปบ้านโอเคครับไปรับไปชักแป๊บนึง ผมไม่อยากให้มันไปนั่งฟาร์มงงงงกว่าเดี๋ยวลุง
อ๋อ
เดี๋ยวเขามีข้อแลกเปลี่ยนนะ
รถคันนี้มันดีจริงนะ
มันดีมากคันเนี้ย
เชี่ย
คิดลองคิดอีกทีก็มันก็คือดีมากอยู่ดีอะ
ไอ้เชี่ยมันแบบครบอะแล้วมันรถนั่งสี่อะไอ้สัตว์
ใช่ใช่ใช่
แม่งอุ้มได้อะนั่งสี่อุ้มได้อะ เปิดอุ้มสี่ได้ด้วยไอ้เหี้ย ตอนเนี้ยผมคือ robot ใครพากูไปไหนกูก็ไปหมดอะตอนเนี้ย
พูดถูกปะคิดเอาแล้วกัน
อะไรอะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ตอนจะหมดรอแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
เดี๋ยวพาไปรี ซื้อกาแฟซื้อสเปรย์ดีกว่า อ่ะรอได้รอได้ไปไปเลยขึ้นไปเลย
มันกำลังด่าใครอะตะกี้เนี่ย
อยู่ใน
กำลังด่าผมอยู่
ตู้อ่ะอยู่ในตู้บ้านนะครับ
บอกว่าไอ้เหี้ยชักแจ็คมาทำเหี้ยอะไรวะสัตว์
<laughs> กูก็จะบ่นเหมือนกันเดี๋ยวไอ้เหี้ย มันมีคนหนึ่งอ่ะไอ้นี่อ่ะกดโดมอ่ะแจ็ค
เออ นี่โหอยากหลุดอ่ะ เชี่ยเสียหาย
รีไว้
มึงไม่จบใช่ไหมมึงยังไม่จบใช่ไหม
นะครับพี่
มึงยังไม่จบใช่ไหมสัตว์
จบแล้วครับพี่แต่พี่จุดรถผมนะ
ไอจูนไอจูนไม่ได้จูน
อ้าวไม่ใช่พี่เหรอไม่รู้ใครอ่ะ
ไอ้นี่จูนไอจุกจูน
พี่ขับมา
มันให้ test ไง
ไม่ใช่
โอ้โห
ไอเวสจูน
ไอเบสจูน
โอ้น้องมันไม่ทำผมหรอกครับพี่
เอ้า ตัวแสบเลยเฮียกูบอกให้ไอเวสไก่ไปนู่นไอสัตว์
ไอเวฟมันพูดเพราะกับผมตลอดเลยนะ
มึงลองไปถามมาดูเดี๋ยวมึงลองไปถามมาดูเดี๋ยว
มึงจะต่อยมึงจะถีบกูทำเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์นี่
ขับรถไปใกล้มันดิขับรถไปใกล้มันดิ
ไอ้
เฮ้ยไอ้บ๊อบไอ้ไฮ
ไอ้ไฮ
อย่าลืมอะอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะน้อง
ดีครับพี่
บอกยัง
แล้วกูไหวกับมึงยังอ่ะกูไหวกับมึงยังตอนนี้
พี่ลองกับผมตรงนี้เลยไหมล่ะพี่
เฮ้ยโหเอาอีกแล้วมันเอาช็อตอีกแล้วลุงดูมันดิ
กูถามมึงอะว่ามึงบอกมันยัง ฮะ
ไอ้ไฮ
อะไรนะครับพี่
กูถามมึงว่ามึงบอกมันยัง
บอกอะไรอะพี่
ไอเนี่ยไอคนที่ไอ้นั่นไอ้บ๊อบอะ
อ๋อผมบอกแล้วผมจะให้เขาขับรถไปขอโทษแล้วครับพี่
ที่บ้านเลยเหรอ
ใช่ใช่เขาหา
ไม่บ๊อบชีวิตจริงอะนะ
ไม่ใช่ครับพี่ขับรถเอาผ่านเนี่ยไปหาพี่แล้วแต่ เหมือนแบบมันมีเรื่องก่อนหน้านั้นนะครับ
โคตรมันเลยว่ะไอ้เหี้ย story
เดี๋ยวผมมาพี่เดี๋ยวไปหากัน
เฮ้ยจะแขวะทำไมไม่จบปะเนี่ยอันนี้แขวะทำไมเนี่ย
อะไรอะ
ครับ
แขวะทำไมอ่ะ
อ๋อไม่ได้แขวะครับผมคุยกับพี่ผม
ไม่มึงแขวะทำไมกูมาคุยดีๆนะเว้ย
ไม่ผมคุยกับพี่ผมเมื่อกี้ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้ถ้าเกิดได้ยินก็ขอโทษ
พูดอะไร
กูยังไม่ได้แขวะมึงเลยนะกูมาก็คุยกับไฮปกตินะเนี่ย
ไม่ผมคุยกับพี่เลสเมื่อกี้ผมคุยกับพี่ผมถ้าเกิดได้ยินก็ขอโทษด้วยครับ
พี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมมาไอ้บ๊อบไอ้ไออยู่ไหนอะ อยู่
ไปเดไปเราไปเราพากูไปซื้อกาแฟด้วย
ไอ้บ๊อบมึงไปหาเซฮายโน่นกูจะคุยกับไอ้ชัก ไปเลย
บอกเลยผมขึ้นมาด้วยครับ
ไป ไม่เกี่ยวกับการตัดสินใจอะไรเลยอันเนี้ย มันให้ protect กี่วันนะ 4-5 ป่ะ
ครับน่าจะ45 วัน
แล้วคิดว่าไหวป่ะฝ่ามืออะ
ก็มัน ผลโหวตในแก๊งบอกไม่ไหวแล้วแต่ผมก็บอกให้สู้ต่อ
แล้วคิดว่าทำไงถ้าไม่ฝ่ามือ
อืม
เอางี้ไหม
คน
ถ้าแบบถ้าคิดไม่ได้ก็เดี๋ยวบอกให้เอาไหม อ่ะเนี่ย DG กับ LK อ่ะยัง45วันอยู่แต่ว่า LK กับแก๊งอื่นอ่ะไม่มีโปรเทคเอาปะ
ยังไงวะ
แบบนี้พอไหวปะ
คือโอเคก็ไปไล่กดแก๊งเล็กได้ใช่ไหมหรือว่ายังไง
งงอ่ะ
เอาดิอยากเล่นกับแก๊งไหนขอแต่ขอแก๊งที่มีบ้านแล้วนะไม่เอาแบบแก๊งที่แบบเดินข้างทางนะไม่เอานะ
อืม อ๋อมึงแย่มันไปฟาร์มคนแดนน่ะเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ดีกว่าครับผมเดี๋ยวฟังมันเองดีกว่าครับ
โอ้ยเยี่ยม40วันเลยนะเว้ย สี่แก๊งก็ได้นะ40 ล้านอ่ะ
ไม่ถ้ามันไปทำอย่างนั้น protect มันก็หลุดไม่ใช่เหรอ
แก๊งละ10 ล้าน ไม่มันไม่มีใครตีอยู่แล้วโอเคอะนอกจากพวกผมเนี่ยลองคิดดีๆว่าไงบ๊อบ ว่าไง ใคร เดี๋ยวรอบอกมารอก่อนคุยกับไอ้ชักอยู่ แป๊บแป๊บ
ฟาร์มเอาก็ได้ครับไม่เป็นไรครับผมว่าคนในแก๊งผมน่าจะไหวอยู่ผมปลุกไฟมันได้อยู่
เอาดี
ใช่ครับไหวไหวอยู่ครับ
โอเค ถือว่ากูให้ยกข้อเสนอให้แล้วนะ เดี๋ยวถ้าคุยนะเอานี่ไปทีซีเลยนะ จะไม่กูไม่เหยียบแก๊งมึงจะไม่เจอหน้ากูวันเดือนสองเดือนอ่ะจะได้ไปเจอกับแก๊งแบบที่อยากเล่น แต่กูก็บอกแล้วกูไม่ได้หมั่นมึงนะแต่กูหมั่นคนในแก๊งวันที่กูมันเจอหน้ามึงบ่อยๆเนี่ย โอเค หมดงานแล้วใช่ป่ะอันนี้คือปล่อยหมดงานฟาร์มแล้วฮะ เออถ้าฟาร์มมือก็ฟาร์มมือแต่ว่าถ้ามึงสนใจมึงก็ลองแบบทักข้อความมาถ้าสนใจอ่ะ ถ้าอยากมันอยู่นะแต่ถ้าอยากฟาร์มก็ตามนั้น
ได้ครับได้ผมตัดสินใจก่อน
เออ
ตะกี้นั้นมันแขวะอะไรวะแจ็ค
มันบอกว่าโอ้ย story สนุกจังเลยโว้ยบอกเงี้ย
เหรอ
เออผมก็เลยฮะ
ธรรมดาไอ้เหี้ย อยู่ที่คน
มาคุยเรื่องสีสูตรอะไรไม่รู้อะ
ใครอะ
มีคนมาหน้าบ้าน
ขอสี่สูตรขาวเปล่า
จะเอากูต่อเลยแง จะเอากูต่อเลยแง
น่าจะมาขอดีๆแล้ว จริงๆแล้วแม่ง แขวนมันยังไม่ได้อะ story สนุกจังครับเฮียอะไรจริงๆไม่เล่นก็ได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เล่นก็ได้นี่ ก็จ่ายตังค์ไปก็ไม่ต้องเล่นไอ้เหี้ยแค่นั้นเองไม่ยากเลยอ่ะ ไม่ใช่ว่าแบบไม่อยากเล่นแต่กูไม่ยอมอะอะไรประมาณเนี้ย จ่าย50 ล้านมันจะจ่าย50 ล้านอะไรอ่ะไอ้เหี้ย มึงจะจ่าย50 ล้านยังไงถ้าตอนแรกอ่ะมึงคุยกันแบบกูไม่เล่นตั้งแต่แรกอ่ะต่ำๆน่าจะ5 ล้าน10 ล้านแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยมันจะ50 ล้านยังไงอ่ะอันนั้นมันข้อตกลงระหว่างมึงจะตีกันอยู่แล้วนี่ถ้ามึงยอมตั้งแต่แรกอ่ะมันก็จบไปแล้วไอ้เหี้ย
ปวดหัวเลยหลายเรื่อง แต่เรื่องเฮียบอลอีก
สลบแล้วไอ้สัตว์
โอ้ปวดหัวว่ะ
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มึงคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมึงควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตนไม่